บอกแล้วถ้าไปกับวิศวะต้องกินเบียร์ เราจะไป
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี พี่น้องอู้แซ่บตา
มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังครับ
วันนี้ ผมเสียดแกงเห็ดตับคุ้ยหรือแกงเห็ดตับเต่านะครับ
หรือเห็ดเผิ่ง
เห็ดผึ้งทามนะครับ
อ่า
ส่วนประกอบกับมีเห็ดตับควายแล้วก็
มีเครื่องปรุงไว้แล้ว
กระเทียมพริกไทยกระเทียมพริก หอมแดงนะครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ
เดี๋ยว เก็บผักติ้ว เนี่ยนะครับผักติ้วนะครับกับ ผักอีตูหรือต้นแมงลักนะครับ
อืม
เดี๋ยว
ขั้นตอนเป็นยังไง
ขั้นตอนตอนแรกตำเครื่องครับตำเครื่องพริก หอมแดงตะไคร้ ใส่ลงไปต้มต้มแล้วต้มเห็ดเลยครับ ต้มเห็ดนะครับ อันนี้เป็นสูตรแบบบ้านๆเลยนะครับ
ยโสว่ะ
ยะโส ที่ที่บ่ต้มออกนะครับมันสีบ่มีสี ผมชอบมันมีสี
ปรุงปรุงปรุงเลยไหมหรือว่าต้มไว้ก่อน
อ่าต้มต้มก่อนครับ ต้มให้มันนุ่มก่อน รับรอง แซ่บ แต่ตาบ่นะ
ต้มต้มแล้วใส่อย่างอีก
ต้มแล้วเปลือกนะครับ ใส่ใส่เครื่องปลายครับใส่น้ำใส่น้ำปลาแดกครับใส่น้ำปลาแดกนะครับอันนี้เพิ่น ใส่ขันเป็นทางบ้านเขาก็สิใส่อีกแบบนึงนะครับสิเป็นปลาแดกบวงปลาแดกหยังกระซ่างนะครับแต่ว่าอันนี้เขา คนต่างบ้านใส่ปลาแดกขวดครับ
ปลาแดกขวด
จังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ครับ อันนี้อยู่สวิตเซอร์แลนด์ครับบ่ค่อยมีปลาแดกจริงๆ
ครับต่อต่อ
ก็ต้องใช้เกลือน้อยนึงนะครับ เพราะผม เดี๋ยว พาผมตอนนั้น เห็ดมันได้ยัง
เพิ่มเติมผุละใส่ปลาแดกไว้ใส่ผักติ๋วลงมาหลดมันยังสมพอดี
อีกจังหน่อยอีกจังหน่อย พี่น้อง บอกเลยครับเดี๋ยวว่าสด สดร้อนๆแกงเห็ด อันนี้เขามาอยู่สวิตเซอร์แลนด์บ่มีเกลือยานางแต่มีน้ำยานางใส่นี่แก้ว ผัด
ปลาแดกใส่ปลาแดกใส่
ผัดเลยผัดเลย เดี๋ยว ใส่ปลาแดกได้ไหม มันสีนัวปวด เดี๋ยวจังหน่อยชิม
ผักติ๋วมาใส่แน่
เอาใส่ได้บอกว่า
ใส่เลยไม่ต้องออกสม
เอา
นี่ครับพระเอกของงานไม่ใช่เห็ดแต่คือ
เก็บผักติ้ว
พระ นะครับเอามาจากสวนพอเพียง
จากบ้าน
น้องเผือก
อืมหืม เอาละครับ
หลงทางเขาก่อน
เดี๋ยวสมไม่ด้วย มักสมหน่อยใส่หน่อยมักสมหลายใส่หลายนะครับผักติ้วดิ มันจะสุดยอดเลยเนาะ เว้ย
พอเสร็จแล้วปิดท้ายด้วย
ใบผักอีตูครับ
ผักอีตู
หรือเม็ดแมงลักครับ
ครับ เดี๋ยว รออีกสักครู่นะครับพอใส่ผักอีตูแล้วเดี๋ยวไปชิมกันสดร้อนๆ